พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรมบทที่ ห้า ข้อ สิบสอง ข้อ สิบห้า และข้อ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พี่น้อง บาปเข้ามาในโลกเพราะมนุษย์คนเดียว และความตายเข้ามาเพราะบาปฉันใด ความตายก็แพร่กระจายไปถึงมนุษย์ทุกคน เพราะทุกคนทำบาปฉันนั้น ถ้ามวลมนุษย์ต้องตายเพราะการล่วงละเมิดของมนุษย์คนเดียว พระหรรษทานของพระเจ้า และของประทานโดยทางพระหรรษทานจากมนุษย์คนเดียว คือพระเยซูคริสต์เจ้า ก็ยิ่งสมบูรณ์ขึ้นสำหรับมวลมนุษย์ ถ้ามนุษย์คนเดียวล่วงละเมิด ทำให้ความตายมีอำนาจปกครองเหนือมนุษยชาติ เพราะการล่วงละเมิดของมนุษย์คนเดียวนั้น เดชะพระเยซูเจ้าพระองค์เดียว ทุกคนที่ได้รับพระหรรษทานอย่างสมบูรณ์ และความชอบธรรมเป็นของประทาน ก็ยิ่งจะมีชีวิตและมีอำนาจปกครองมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ การล่วงละเมิดของมนุษย์คนเดียวเป็นเหตุให้มนุษย์ทุกคนถูกลงโทษฉันใด กิจการชอบธรรมของมนุษย์คนเดียว ก็นำความชอบธรรมที่บันดาลชีวิตมาให้มนุษย์ทุกคนฉันนั้น มวลมนุษย์กลายเป็นคนบาปเพราะความไม่เชื่อฟังของมนุษย์คนเดียวฉันใด มวลมนุษย์ก็จะเป็นผู้ชอบธรรมเพราะความเชื่อฟังของมนุษย์คนเดียวฉันนั้น ที่ใดบาปทวีขึ้น ที่นั่น พระหรรษทานก็ยิ่งทวีขึ้นมากกว่า ดังนี้ บาปเข้ามามีอำนาจปกครอง นำความตายมาให้ฉันใด พระหรรษทานก็จะมีอำนาจปกครองโดยอาศัยความชอบธรรม นำไปสู่ชีวิตนิรันดร เดชะพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉันนั้น บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ สิบสอง ข้อ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายจงคาดสะเอวและจุดตะเกียงเตรียมพร้อมไว้ จงเป็นเสมือนผู้รับใช้ที่กำลังคอยนายกลับจากงานมงคลสมรส เมื่อนายมาและเคาะประตูจะได้เปิดรับ ผู้รับใช้เหล่านั้นเป็นสุข ถ้านายกลับมาพบเขากำลังตื่นเฝ้าอยู่ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า นายจะคาดสะเอวพาผู้รับใช้เหล่านั้นไปนั่งโต๊ะและจะรับใช้เขาด้วย ไม่ว่านายจะมาเวลาสองยามหรือสามยาม ถ้าพบผู้รับใช้กำลังทำเช่นนี้ ผู้รับใช้เหล่านั้นก็เป็นสุข
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ โบราณจากจดหมายของนบุญเปาโลถึงชาวโรมในวันนี้มีสาระสำคัญเกี่ยวกับมนุษย์ ที่จำเป็นต้องได้รับการช่วยให้รอดพ้น เพราะบาปทำให้สัมพันธภาพระหว่างมนุษย์กับพระเจ้ามีมลทิน หลังจากแสดงให้เห็นจากประสบการณ์และพระคัมภีร์ว่าการไถ่บาปนั้นมาจากพระเจ้าผ่านทางความเชื่อในพระคริสต์เยซู ไม่ใช่จากการได้รับพิธีเข้าสุนัต เปาโลก็เริ่มพูดถึงประสบการณ์ของคริสตชน ถ้าหากคนใดคนหนึ่งทำลายมิตรภาพ ทำให้เพื่อนต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ก็ย่อมเกิดความไม่สบายใจ ซึ่งจะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนยอมคืนดียกโทษให้ เปาโลกล่าวว่าการไถ่บาป คือความรู้สึกถึงสถานะการดำรงอยู่ในสันติกับพระเจ้า แต่จะกลับคืนดีเป็นมิตรกันอีกได้นั้นจำเป็นต้องมีคนกลาง ระหว่างสองฝ่าย ที่บอกกับฝ่ายผิดว่า อีกฝ่ายทนความคับข้องใจเช่นนี้ไม่ได้และกำลังรอคอยการคืนดีอยู่เสมอ เมื่อคืนดีกันได้แล้วความสัมพันธ์ก็จะแน่นแฟ้นขึ้น และความชื่นชมยินดีจะมากกว่าเดิม เปาโลกำลังพูดถึงคนกลางซึ่งได้แก่พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงยอมรับความอัปยศและความทรมาน ทำให้เราพบเชื่อและไว้วางใจในความดีของพระบิดา เมื่อเรายอมรับว่าได้ดูถูกความรักของพระองค์แล้ว หัวใจเราเปี่ยมด้วยความรู้คุณ และพร้อมที่จะร่วมมือกับพระองค์ด้วยความยินดีเพื่อนำการคืนดีไปสู่ผู้อื่นต่อไป เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเจ้านั้น มีความหมายทางเทววิทยา คือการรับความทรมานแทนเรา คือพระเยซูเจ้าทรงยอมตายเพื่อเรา แทนที่เรา แทนที่มนุษย์ทุกคน เพื่อเราจะได้หันกลับไปหาพระเจ้า หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระเยซูเจ้ายอมรับพันธกิจการเป็นคนกลาง เป็นเพื่อนแท้ของเรา ยอมรับภาระบาปทั้งมวลที่เราทำเมื่อเราหลงทางไป การแสดงความรักอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เพื่อเรานี้จะฉายแสงในประวัติศาสตร์ตลอดไป ส่องทางให้แก่ทุกคน เปาโลออกไปทั่วโลกด้วยความยินดีโดยไม่ได้หยุดพัก ซึ่งในสมัยนั้นการไปถึงกรุงโรม หมายถึงการไปสุดแดนแผ่นดิน เพราะอาณาจักรโรมันแผ่กว้างไปทั่ว ท่านอุทิศตนประกาศข่าวดี ทั้งนี้พระเยซูเจ้าไม่ได้สละชีวิต เพราะเราเป็นชาวยิวหรือชาวกรีก ทาสหรือไทย มีการศึกษาหรือไม่มี รวยหรือจน ชายหรือหญิง แต่คนบาปทุกคนจะเป็นต้องได้รับการอภัย และพระพรนี้แจกจ่ายออกไปอย่างทั่วถึงทุกคน สิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยมากที่สุด มิใช่การลงโทษมนุษย์ แต่ประทานพระเมตตาแก่เขา พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้ปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ ด้วยการไถ่บาปและนำชีวิตนิรันดรมาสู่ทุกคน พระเยซูเจ้าทรงเป็นอาดัมคนที่สอง อาดัมมนุษย์คนแรกไม่เชื่อในพระผู้สร้าง เขาไม่เชื่อฟังและทำลายสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า แต่พระเยซูเจ้าทรงเป็นอาดัมใหม่ พระองค์ทรงเชื่อฟังอย่างสัตย์ซื่อและสมบูรณ์แบบ โดยมอบชีวิตของพระองค์เองเพื่อไถ่กู้สัมพันธภาพระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าคืนมา ส่วนสาระสำคัญของพระวรสารวันนี้ก็คือ การเสด็จมาครั้งที่สองขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระสิริรุ่งโรจน์ เพื่อพิพากษาทั้งผู้เป็นและผู้ตาย ดังที่เราสวดในบทข้าพเจ้าเชื่อ ช่วงเวลาที่ต้องแยกกันนี้ ผู้มีความเชื่อรอคอยด้วยความหวัง ความคิดที่สำคัญจากพระวรสารตอนนี้ก็คือ เมื่อนายไม่อยู่ได้มอบสมบัติให้ผู้รับใช้ ดูแลรักษาและทำให้เกิดประโยชน์ ด้วยวิธีนี้พระเยซูเจ้าให้อิสระแก่มนุษย์ เราสามารถเลือกได้ว่าจะจัดการกับพระพรแห่งชีวิตอย่างไร โดยปราศจากการกดดัน ไม่ต้องรู้สึกถูกบังคับขู่เข็น คำว่าคาดสะเอวพบครั้งแรกในหนังสืออพยพบทที่ สิบสอง ข้อ สิบเอ็ด ในบริบทของการเตรียมกินปัสกา ก่อนที่ทูตแห่งความตายจะผ่านมา และการหนีออกจากอียิปต์แดนทาส ตั้งแต่นั้นมาวลีนี้กลายเป็นสูตรแสดงถึงการพร้อมที่จะรับใช้ พระเยซูเจ้าทรงทำเป็นตัวอย่าง ก่อนวันปัสกาพระเยซูเจ้าทรงทราบว่า ถึงเวลาแล้วที่จะทรงจากโลกนี้ไปเฝ้าพระบิดา จึงทรงลุกขึ้นจากโต๊ะ ทรงถอดเสื้อคลุมออกวางไว้ ทรงใช้ผ้าเช็ดตัวคาดสะเอว แล้วทรงเทน้ำลงในอ่าง ทรงเริ่มล้างเท้าบรรดาศิษย์ การรับใช้ในนามของพระเจ้าเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงความรักในศีลมหาสนิท ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้รับได้มีส่วนร่วมในชีวิตของพระเยซูเจ้า มิใช่เหตุบังเอิญที่ประวัติศาสตร์ของยอห์นกล่าวถึงการล้างเท้าในระหว่างอาหารค่ำครั้งสุดท้าย เปโตรพยายามปฏิเสธเพราะรู้สึกว่าไม่สมควรที่พระอาจารย์จะล้างเท้าให้ตน แต่พระเยซูเจ้าตรัสว่า ถ้าท่านไม่ให้เราล้างท่านจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา การล้างเท้าของผู้อื่นเป็นการแสดงท่าทางที่พระอาจารย์มอบให้ เป็นวิถีชีวิตที่จะนำไปสู่นานาชาติ หลังจากพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ บรรดาศิษย์ไม่ใช่มัวแหงนหน้ามองฟ้า แต่ถูกชักนำให้ออกไปทำพันธกิจดังที่พระเยซูเจ้าทรงสั่งไว้ พร้อมทั้งคำสัญญาว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงจากไป เรารอคอยการกลับมาของนายด้วยความหวังโดยคาดสะเอว นั่นคือรับใช้เพื่อนมนุษย์ในความเชื่อ ประกาศและช่วยพวกเขาให้มีส่วนในความรอดที่เราได้รับในศีลมหาสนิท พระวรสารพูดเปรียบเทียบถึงตะเกียงที่จุดลุกอยู่ แสดงถึงการรอคอยที่ใส่ใจระมัดระวัง เมื่อนายไม่อยู่อาจจะทำให้หลงอำนาจ ทำสิ่งที่ไม่สมควรทั้งกับตัวเองและผู้อื่น ถือสิทธิ์ที่ได้รับมาเป็นของตน ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงกำลังรอคอยการตอบสนองของเราด้วยบัญญัติแห่งความรัก สำหรับเราแม้จะรอคอยเป็นเวลานาน ก็น่าจะทวีความปรารถนาที่จะพบกับพระเจ้าหน้าต่อหน้า เราต้องเข้มแข็ง อดทน รอคอยพระสัญญาที่ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ การตระหนักรู้ถึงช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ด้วยการดำเนินชีวิตอย่างดี มีความสำคัญต่อการแสวงหาและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า เป็นช่วงเวลาสำคัญ เมื่อถึงเวลาที่จะถูกเรียกให้กลับบ้าน ถ้าเราเตรียมพร้อม ชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน